ศบค.เผยยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ลดเหลือเพียงหลักเดียวเข้าสู่วันที่ 2 แล้ว ส่วนใหญ่รับเชื้อจากการไปร่วมพิธีทางศาสนาและติดเชื้อจากคนในครอบครัว เตือนประชาชนให้คงรักษาระยะห่างไว้ ข้อมูลจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบค โดยนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศบค สรุปสถานการณ์ประจำวันที่ 28 เมษายน พบผู้ป่วยรายใหม่ในประเทศไทย 7 ราย พบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นครราชสีมาและภูเก็ต รวมยอดสะสมผู้ป่วยรายใหม่ 2,938 ราย เสียชีวิต 2 ราย รวมยอดเสียชีวิตสะสมแล้ว 54 ราย รักษาหาย 43 ราย รวมยอดสะสมหายแล้ว 2,652 ราย
ก็อย่างที่บอกว่าเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการ มี social distance แล้วก็รักษาระยะห่างแม้คนในครอบครัวของเราเองนะครับก็ต้องพยายามทำให้เป็นชีวิตวิถีใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เราไม่ทราบว่าใครติดเชื้ออะไรมาอย่างไรตอนนี้ให้ระวังกันไว้ว่าทุกคนมีโอกาสที่จะติดเชื้อกันได้ทั้งสิ้นนะครับ มาดูเรื่องของแผนภูมิเป็นรูปกราฟนะครับวันนี้ก็ต้องดีใจกับคนทั้งประเทศว่าเราต่ำ10เป็นวันที่2ก็คือทำให้ตัวของกราฟสีแดงที่ท่านเห็นนะครับก็คงที่คงตัวมาซึ่งมีไม่กี่รายไม่กี่ประเทศในโลกนี้นะครับที่จะได้เห็นภาพนี้นะครับในการที่จะติดเชื้อจำนวนน้อย แต่ว่าก็เกิดขึ้นได้ในประเทศไทยขอพวกเราได้ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่จะต้องรักษาระยะห่างรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆนะครับในเรื่องที่อย่างที่บอกไว้ว่ากาดอย่าตกที่ว่าเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้ที่เราทำได้7รายเกิดขึ้นจากเมื่อ7และ14วันที่แล้วที่ท่านร่วมมือกันอย่างดี วันนี้ที่ท่านทำอะไรอย่างไรก็จะไปปรากฏผลในอีก7และ14วันข้างหน้าเพราะฉะนั้นต้องขอแรงทุกท่านนะครับยังต้องกระทำตัวสม่ำเสมออย่างนี้แล้วก็ให้เข้มงวดอย่างนี้ไปตลอดซึ่งเราก็จะได้อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
จากสถิติพบว่าจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อมีจำนวนลดลงเหลือเพียงหลักเดียวเข้าสู่วันที่ 2 ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ประชาชนให้ความร่วมมือในการรักษามาตรการระยะห่างทางสังคม ขณะเดียวกันยังพบว่าผู้ได้รับเชื้อและผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่มักติดเชื้อมาจากการไปร่วมพิธีทางศาสนาและมักพบในช่วงสูงวัยและบุคคลในครอบครัวเดียวกันดังนั้นต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการรักษาระยะห่างถึงแม้จะเป็นคนในครอบครัวก็ตาม ทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน สามารถติดตามช่วงเวลาข่าวสารกับพวกเราได้แล้ววันนี้ทุกช่องทาง